ครับผมสวัสดีช่วงเวลานะครับผมสวัสดีครับผมป้อมนะครับผมวันนี้มาดูถึง Top สิบนะครับผมเอ่อเหรียญกำลังมาแรงนะของใน Coin Market Cap นะครับผม มีอะไรบ้าง Micro Pet Micro Pet อันนี้ผมดูมาสักพักแล้ว ซึ่งมันก็ยังไม่แบบไม่ขึ้นจากไอหน่วยนี้นาทีนะครับผมเราไม่รู้ว่าในอนาคตมันจะเป็นยังไงนะแต่ปัจจุบันนี้ก็ระดับราคาก็ประมาณนี้ฮะ เดี๋ยวขอดูออ ตั้งแต่เดือนสิบมาจนถึงปัจจุบันนี้นะก็ขึ้นขึ้นลงลงอย่างเงี้ยครับผมไม่ไปไหนนะฮะ เอ่อต้องดูในช่วงปีหน้านะครับผมเพราะว่า ในตัวเกมมันจะรันออกมานะครับผมมีการอัปเดตนะมีอัปเดตใหม่แล้ว มีอัปเดตใหม่ ขอดูมันผ่านกันนะครับผม tokenomics ที่เขาต้องการเนี่ยมันก็คืออ่า ใช้ดีใช้ดีครับ <coughs> ขออภัยครับ มี Play2Earn ด้วย Micro Pet Running ที่เกมนะที่จะออกมาในอนาคต Micro Pet Running ก็น่าจะคล้ายๆกับ Dog Dash นะครับไม่ได้ต่างกันขนาดนั้นนะผมว่า ส่วน character ที่ได้มาก็ได้มาจากนี้ ถ้าพูดถึงตัวนี้กับ Dog Dash ผมว่าตัวนี้มีภาษีที่เหนือกว่า Dog Dash นะครับผมเพราะว่าตัวนี้มันทำ ทั้งระบบเลยนะ มีทั้งตัวของ เดี๋ยวขออนุญาตเข้าไปดูใน DApp ก่อนนะครับ มีตัวที่เป็น เอฟ ที ที่ขยับเคลื่อนไหวได้นะครับผมก็ถือว่าเป็นอะไรที่น่ารักนะแล้วก็มีบางตัวที่ธรรมดาก็มีนะครับผม อยู่ที่ว่าคุณจะไอ้นี่ตัวไหนนะ ซึ่ง ราคาที่คุณจะทำได้เนี่ยก็มีแบบการสร้างเองนะครับผมไมโครชิบะกับเบบี้เคียด เคียดก็คือยี่สิบห้า ล้านเหรียญเพชรมันเท่าไหร่วะเดี๋ยวขออนุญาตไปดูนะ เท่ากับหนึ่งร้อยสี่สิบหกดอลลาร์นะครับผมก็ประมาณ สามพัน กว่าบาทนะสำหรับตัวหนึ่งนะครับ โอกาส summon ที่เป็น rare ระดับ rare นะมี Legendary ด้วยอันหนึ่งนะ โอกาสเปิดได้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ มี Matrix นี่แหละแบบสุดยอด หนึ่งพันสี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมก็ว่ากันไป คือโอกาสมันก็คือการเสี่ยงดวงอย่างหนึ่งแหละแต่ส่วนใหญ่คนที่จะได้คืออิกะอากิตะอินุนั่นแหละครับผมผมคิดว่าไม่น่าจะได้มากกว่านั้นนะ ในความคิดผมนะผมมองอย่างนั้นนะครับผม แต่แน่นอนที่สุดว่าการจะเปิดที่แบบจะได้ ultra rare ultra rare ก็จะอยู่ตรงบริเวณนี้สองแสน สองแสนห้าก็ไม่ใช่ เอ่อ ล้านสิบล้านสองร้อยห้าสิบล้านนะครับผม เท่ากับ หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบหก ดอลลาร์ คือ อย่าเพิ่งรีบร้อนในการที่จะลงทุนในตัวเกมนี้นะสำหรับผมผมมองว่าตัวเกม MicroPet เนี่ยมันเป็นอะไรที่เอ่อยังยังไม่ยังยังไม่ได้ ออกมาเต็มรูปแบบนะครับผมแต่ถ้าพูดถึงในลักษณะของการคนถือครองไว้เนี่ยก็มีประมาณ ห้าหมื่น กว่าคนแล้วนะถือว่าถือว่าระดับเยอะพอสมควรนะครับผมไม่ได้แย่ขนาดนั้น แล้วก็มันมีแต่มันมีคนเก็บไว้พอสมควรอะที่เป็น holder หลักๆนะครับผมก็มี สองสาม อันนะครับที่เก็บไว้อยู่ประมาณ โอ้เก็บไว้เยอะพอตัวเลย ลองเข้าไปดูจะพอรู้นะครับผมว่าเขากระจายเขาค่อนข้างกระจายเหรียญของเขาไปพอสมควรนะจากหลายๆหลายๆที่นะครับผม แต่เราจะพูดอย่างไม่ถูกครับผมเพราะบางที ต้องดูตัว large MicroPet เออเป็นเป็นตัวเจ้าของจริงๆนะครับ ดูดูแล้วน่าจะเป็นตัวเจ้าของ ที่เก็บไว้ ก็มาดูกันได้ครับผมตัวนี้ผมก็ลองติดตามอยู่นะตั้งแต่ตอนที่มัน เอ่อ ศูนย์ห้าตัว ตอนนี้ยังศูนย์ห้าตัวอยู่ป่าวะศูนย์ห้าตัวอยู่ จาก ศูนย์จุดสอง นะตอนนี้ขึ้นมาเป็น ศูนย์จุดห้า กว่าๆนะครับผม เรายังบอกไม่ได้ในในราคาที่เกิดขึ้นนะครับผมแต่ก็มาพูดให้ฟังคร่าวๆนะ มีข่าวอะไรบ้างกับ MicroPet นะครับอืม MicroPet ยังไม่มีข่าวอะไรขนาดนั้นนะมีแค่ข่าวว่ามี holder อยู่ห้าสิบห้า มี ห้าหมื่นห้าพัน คนนะครับผม โดยรวมแล้ว MicroPet ก็แค่แบบพยายามบอกว่าตัวเองอยู่ในระดับไหนเท่านั้นเองนะครับผมไม่ได้ไม่ได้เยอะอะไรขนาดนั้น แต่ MicroPet อย่าลืมนะครับ MicroPet คือโปรเจกต์ที่เป็นโปรเจกต์ ใหม่นะไม่ใช่เป็นโปรเจกต์ที่แบบ เอ่อปีสองปีนะครับผมถ้าเป็นปีสองปีโปรเจกต์นี้ไม่น่าไม่น่าลงทุนละแต่โปรเจกต์ใหม่ประมาณปีหนึ่งก็น่าสนใจอยู่เหมือนกันนะอ่ะต่อมา Hamster ผ่าน audit แล้วนะครับผมเอออันนี้ก็ผ่าน audit แล้วนี่หว่า การผ่าน audit มันดีอย่างนะครับมันเป็นตัวกรองชั้นหนึ่งนะอย่างน้อยๆอย่างน้อยที่สุดเนี่ยมันก็น่าจะปลอดภัยระดับหนึ่งนะครับ Hamster คนติดตาม Twitter อยู่ประมาณอู้ แปดหมื่นสี่พัน เยอะนะเนี่ย Ecosystem ของมันก็ปกติครับผมไม่มีอะไร สี่เปอร์เซ็นต์ จาก Holder ออกใช้ บี ที ซี เลย ในโปรเจกต์แผน quarter แรกเขาผ่านแล้วนะครับผม list list listing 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 ลิ้นพันกันเลยครับผม ใน Hamster Swap จะมี Hamster Swap ของเขาเป็น Exchange ของเขาเองนะครับ แล้วก็ Audit ผ่านแล้วเอ่อ Pre-meeting Crypto Market Exchange Hamster Coin Develop Study นะครับ มี Pancake Swap Hub Bit เอ่อ เอ็กซ์ ที นะครับ ใครจะไปซื้อก็ไปดูได้นะ ข่าวใหม่ๆที่จะเกิดขึ้นมีอะไรบ้าง คือตอนนี้ข่าวใหม่ของ ตัวนี้มันไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะสำหรับผมผมมองว่าข่าวใหม่ของไอตัว ไอตัว Hamster Coin เนี่ย ก็เหมือนกับโยงกับอีลอนอีลอนก็เล่นไปเรื่อยเปื่อยครับผม ช่วงหลังๆอีลอนทวิตอะไรเริ่มไม่ค่อยขึ้นแล้วนะ แบนอ๋อมีพวกเราจะ เอ่อร่วมด้วยช่วยกันกับแบรนด์นะครับใครชนะนะก็ได้ Tesla Giveaway ไปนะครับผม อืม ไหนขอเข้าไปดูซิ สิบสองเดือนสิบเก้านะครับโอ้ ก็เก้าเส้นทางที่คุณจะได้ อ๋ออย่าลืมซื้อ ไอ้นี่ด้วยนะครับผม Wireless เจ็ดหมื่น ซื้อขั้นต่ำ ซื้อขั้นต่ำในแคมเปญนะครับอยู่ที่แฮมสเตอร์เท่าไหร่วะ เจ็ด กว่าล้านเจ็ดน่าจะเป็น เมื่อกี้มองไม่ชัดอีกขออภัยขออภัย หน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนล้านอ๋อเจ็ดร้อยห้าสิบล้านนะครับผม เจ็ดร้อยห้าสิบล้านแฮมสเตอร์เท่ากับเท่าไหร่บาทไทยวะ ยี่สิบหกดอลลาร์นะครับผมสำหรับการที่จะ ไปเสี่ยงโชคในในลุ้นลุ้นรถนะ แต่ เอ่อ ถ้าพูดถึง คุณจะได้รถเทสลาจริงๆ คุณก็ต้องเสียภาษีนำเข้าอีกนะครับผม ตอนนี้ยังไม่ภาษี อี วี ยังไม่ลดนะ Community ของ Hamster Holder พี ทู พี บี ทู บี ในอนาคตที่จะเกิดขึ้นนะครับผม Skynet นี่เขาพยายามผ่าน audit ทุกอย่างเลยนะทำให้ดูตัวเองไม่ใช่ไม่ใช่มีมี่นะครับผม เพราะเขาต้องการให้เป็น Binance Smart Chain Token ต้องการให้เป็นระดับ chain ตัวหนึ่งนะ ในความรู้สึกผมว่าผมมองว่า เขาจะเปิดตัว Exchange ของเขาเองด้วยนะครับผม ถือเป็นโปรเจกต์ที่น่าสนใจตัวหนึ่ง ขอดู white paper แป๊บนึงนะครับจริงๆ white paper ผมไม่ค่อยอยากจะเปิดดูเพราะว่าบางทีเรา เราดูแล้วมันไม่ตรงกับความเป็นจริงสักเท่าไหร่นะครับ บอกว่าอยากจะให้คนเก็บเหรียญยาวๆไว้นะครับผมเพราะว่ามันจะมีคุณค่าของมันในตัวเองนะ แล้วก็ความเชื่อใจเป็นสิ่งสำคัญนะครับความปลอดภัยเป็นสิ่งสำคัญที่สุด community ที่เกิดขึ้นนะแล้วก็การแลกเปลี่ยนเหรียญนะครับ ผมเก็บเหรียญไว้เยอะพอสมควรนะแต่ก็ต้องเข้าใจนิดนึงว่าเราเก็บทุกเหรียญไม่ได้นะครับ White paper สั้นมากนะครับผม สำหรับแฮมสเตอร์นะผมมองว่ายังมีอนาคตอีกพอสมควรไม่ใช่พอสมควรหรอกพอพอพอตัวเลยแหละแต่ก็ขึ้นอยู่กับว่าตัวคุณนะครับผมว่าอยากจะลงทุนกับมันมากน้อยแค่ไหนนะครับไม่เกี่ยวกับว่า ความชอบหรืออะไรนะเกี่ยวกับความรู้ด้วยนะครับผมถ้าคุณชอบมันก็จริงแต่ถ้าคุณขาดความรู้มันก็จะเป็นอันตรายนะครับผม โอเคมาเจอกันอันต่อไปนะครับ Burning Moon อันนี้ผม มันเป็นเหรียญใหม่นะที่ผมมองว่า เว็บไซต์ไม่ค่อยน่าปลอดภัยอะไร นะครับ ไม่ใช่ไม่ดีนะ ผมไม่ได้มองทุกเหรียญว่าเป็นเหรียญไม่ดีนะครับผมแต่อย่างน้อยๆมันอยู่ใน Pancake Swap ก็น่าจะปลอดภัยในระดับหนึ่ง อืม พอดูในคอมเมนต์ของเขาแล้วเนี่ย มีโอกาสเป็น Happy Squid เดี๋ยวสิ เอ่อ Don't Meet Art Season ไม่ เราดูอะไรที่เกี่ยวข้องไม่มีอะไรที่เกี่ยวข้องกับไอตัวเหรียญนี้เลย ตรงส่วน เขาบอกว่าตัวเองจะเป็น innovation นะครับผม next level DeFi นะก็ว่ากันไปนะครับ ซึ่งผมมองว่า ตัวนี้ยังยังไม่ได้ออกมาขนาดนั้นนะ แล้วก็มีการขาย NFT มีขายโทเค็นมีการสร้างtoken ขึ้นมาด้วยนะครับผม เป็น Save Save Smart Better อย่าอย่าเพิ่งไปมองเพียงแค่ว่ารูปกายภายนอกของ ตัวเหรียญนะ คือเหรียญนี้ไอตัวนี้มัน launch ตั้งแต่ตอนไหนวะ สิงหาแล้วเหรอ อืมเดือนตั้งแต่เดือนสิบนะครับ มาถึงตอนนี้ก็มีการ dump ราคากันขึ้น dump dump ลงลงอยู่ตรงนี้นะครับผม ใครซื้อตอนนี้ก็ ครับผมก็ say hello โฮเฮไปนะครับผมแต่มูลค่าตลาดน้อยนะ ตอนนี้มูลค่าตลาดลดลงเยอะเลยนะครับผมเหมือนมีคนเทขายออกนะ เทขายออกเยอะพอสมควรนะครับ ไม่ผ่านยังไม่ผ่าน audit นะครับผมตัวนี้สำหรับผมผมมองว่ายังยังถ้าไม่ผ่าน audit ผมยังไม่อยากให้เสี่ยงนะครับ เพราะว่ามันมีแค่ตัว ชาร์ตแล้วก็ตัวเว็บเฉยๆนะครับ ไม่ได้มีอะไรที่เปลี่ยนแปลงนะ ถ้ามีอะไรเปลี่ยนแปลงในอนาคตผมจะลองเอามาดูอีกทีนะครับผมแต่ตัวนี้มันยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะ ก็เรามาระวังไว้ด้วยนะครับ ผมอย่าเพิ่งไปรีบเข้าไปก่อนนะ เพราะว่า ไม่มีอะไรเลยแต่ราคาขึ้นนะครับ ผมก็อันตรายระดับหนึ่งนะ อันต่อมา Doge Doge Moon Address มี แปดพันสามร้อย นะครับผม มันซื้อมี แปดพันสามร้อย ไปดูในเว็บไซต์ของเขาก่อน อืม เว็บไซต์โหลดนานใช้ได้ Doge Moon อืม เป็นโปรเจกต์ที่ มี token burn ไปแล้ว หกพัน ล้านนะครับผม roadmap ของเขาก็ดูจะเป็นการทำโปรเจกต์ที่ให้ดูใหญ่โตเอาอาหาร อลังการงานสร้างนะ ซึ่งเราก็บอกได้ไม่ชัดเจนนะครับผมว่ามันจะเจ๋งเป้งขนาดไหนนะใน Twitter มีคนดู สามหมื่นแปดพัน นะครับผมแต่คนโฮ คนโฮไม่เยอะนะ คนโฮแค่ แปดพันสามร้อย เองไม่ได้เยอะขนาดนั้น อืม เหรียญเคยถูกเทขายนะครับในช่วงเวลาหนึ่งอยู่ แล้วก็เหรียญลดลงจากราคาเดิมนะ ลดลงไปสามหลัก แล้วก็ยังอยู่ในระดับระดับทรงๆอยู่นะครับ ตัว ไอตัว Doge Moon ทำอะไร ยังไม่เห็นเป็นเอกฉันท์ขนาดนั้นนะ แต่ที่เขาทำก็คือ Unity Project คือโปรเจกต์ที่ ไม่ได้อยู่ในไม่อยู่ในตัวนี้นะครับมันร่วมมือกับเสื้อผ้านะทำโค้ดคริปโตนะ เอ่อ Reflect Automatic Save Investor ยังยังไม่เห็น คือ roadmap ของเขาเขาบอกว่าจะสร้าง Liquid Lock ยี่สิบ สองร้อยหก สองร้อยหกสิบห้า ปีนะครับผม ซึ่งเราก็บอกไม่ได้เรามองไม่ชัดนะครับผมว่ามันอยู่หลังบ้านเขานะครับ อันนี้ตอบไม่ได้ บางที Liquid Lock มันอาจจะไม่ล็อกจริงๆก็ได้นะครับ เว็บไซต์ Redesign ดีไซน์เว็บไซต์ใหม่ๆนะครับผม แล้วก็มี community ที่เติบโตขึ้น ตอนนี้อยู่ในช่วง Stage Titanium นะ Titanium นะครับ Dot Moon Merchandise New Charity Partner มี Big Charity มีการบริจาคที่ยิ่งใหญ่นะครับ Exchange Listing Dot Moon ใน App Develop นะครับ ซึ่งเรายังไม่เห็นนะ คือถ้ามันอยู่ในโปรเจกต์ในส่วนของตรงนี้เนี่ย เราจะได้เห็นชัดๆนะครับผมว่ามันจะอยู่ใน Exchange ไหนบ้างนะ ปัจจุบันนี้ Exchange ที่รับ Doge Moon นะ มีแต่ Pancake Swap นะครับผม ซึ่งผมมองว่าราคาตลาดมันไม่ได้ดีขนาดนั้นนะ ก็ระมัดระวังนะครับผมในการจะเข้าไปนะ เป็นเหรียญเป็นโทเค็นมีมี่นะ ซึ่งแบบเรายังไม่เห็นว่าเขาทำอะไรนะครับ ก็ระมัดระวังด้วยนะครับผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ผมกดติดตามกดไลค์กด subscribe นะครับผม ผมจะพยายามหาส่องเหรียญนะครับใน top สิบนะ มาเล่าให้ฟังนะครับ ผมว่ามีความคืบหน้าอะไรบ้างนะครับผมแล้วก็เหรียญไหนที่คุณสนใจนะ คุณก็บอกผมได้นะครับ ผมผมจะพยายาม เอาข้อมูลมาให้คุณนะครับ ผมเท่าที่ผมจะหาได้นะครับ พยายามดูนะครับ ผมแล้วก็พยายาม ไตร่ตรองในอีกชั้นหนึ่งนะครับผมและคุณก็เป็นคนตัดสินใจเอาเองนะครับผม เพราะผมไม่ใช่ advisor นะครับผมที่จะมาชี้นำการลงทุนผมได้นะครับผมในเวลานี้ในประเทศไทยยังไม่มีใครชี้นำการลงทุนของใครได้สักคนเลยนะครับ ผมก็ยังไม่มีน้อยอะครับที่ผ่าน license licensing นะครับผมซึ่งมันยังไม่มีใครที่สร้างขึ้นมาเป็นเป็นเรื่องเป็นราวนะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม รักทุกคนนะครับ